สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับบริษัท World Media Success จำกัด เสนอรายการคนดีสังคมดี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการคนดีสังคมดี รายการที่ส่งเสริมคนดีต้นแบบและการแบ่งปันช่วยเหลือในสังคมประเทศค่ะ วันนี้คนดีสังคมดีพาคุณผู้ชมมาที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหารนะคะ ต้องบอกว่าเหลือเวลาอีกเพียง 10 กว่าวันเท่านั้นนะคะ โดยวันที่ 5 มิถุนายนค่ะ จะมีพิธีนะคะ พระราชทานเพลิงศพนะคะ และวันนี้จันทร์ที่ 23 พฤษภาคมค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมนะคะ มาชมสกู๊ปพิเศษ การอาลัยการจากไปของอาต้อยเศรษฐาศิลฉายาศิลปินแห่งชาติ โดยมีเหล่าคนบันเทิง มาร่วมอาลัยนะคะ การจากไปของอาต้อย
คุณผู้ชมคะคนดีสังคมดีวันนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมค่ะ มาชมภาพบรรยากาศนะคะ งานเลี้ยงพระเพลและสวดพระอภิธรรม อาต้อยเศรษฐาศิลฉายาศิลปินแห่งชาติ ที่วัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร ที่จัดขึ้นทุกวันจันทร์นะคะ โดยกำหนดเลี้ยงพระเพลและสวดพระอภิธรรมอีกครั้ง ในวันจันทร์หน้า 30 พฤษภาคมเป็นวันสุดท้าย ซึ่งครบ 100 วันแล้วค่ะโดยเมื่อวานนี้นะคะ 23 พฤษภาคม ครอบครัวศิลฉายานำโดยอาเปียกอรัญญา คุณอีฟ พุทธธิดา และเหล่าคนบันเทิงและญาติสนิท ไม่ว่าจะเป็นคุณประวิทย์คุณอรัญญา มารีนนท์ คุณจินตลาสุขพัฒน์ คุณปูนลิสาพรหมสุภา คุณรัญญาสยานนท์ คุณวจีอัตไกวันวที คุณหญิงทิพวรรณปิ่นพิบาล คุณอาวินัยพันธุรักษ์ คุณเท่อุเทนพรหมินทร์ คุณน้ำฝนกุลณัฐ คุณหมีโชติรัตน์น้องนุชชวราได้ร่วมฟังสวดพระอภิธรรมพร้อมญาติสนิทนะคะ และช่วงเช้าของวันเดียวกันค่ะ คุณต้นเติมศักดิ์นะคะ ลูกเขยอาต้อยอาเปียกได้เข้าพิธีอุปสมบท เพื่อบวชอุทิศให้กับอาต้อยเป็นเวลา 10 วันแล้วนะคะ โดยได้ฉายาค่ะพระเตชะสุกโก มีกำหนดสึกในวันที่ 3 มิถุนายนนี้แล้ว
คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้นะคะเรามีเสียงจากเหล่าคนบันเทิงนะคะ ที่จะมาพูดคุยถึงความรู้สึกค่ะที่มีต่ออาต้อยเศรษฐาศิลฉายา เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
เวลาอยู่ในกองถ่ายเนี่ยพี่ต้อยจะเป็นคือทุกคนจะมีความสุขว่าพี่ต้อยจะเป็นคนตลก
ตลก ตลกมาก
ตลกค่ะแล้วก็แบบว่าทำให้เราแบบว่าคือบรรยากาศในกองถ่ายจะสนุกสนานมากเลย แล้วก็พี่ต้อยเป็นในส่วนตัวของแหม่มเองเนี่ย พี่ต้อยเป็นพี่ชายที่ดีนะคะคือรู้จักกับพี่ต้อยเนี่ยรู้จักจากเพลงอะนะรู้จักจากเพลงอะไรเงี้ยค่ะ จนวันหนึ่งเรามาเจอ <coughs> เข้าวงการแล้วมาเจอพี่ต้อยก็ถือว่าเราก็ดีใจที่เราได้รู้จักศิลปินที่มีความสามารถคนนี้อะไรเงี้ยค่ะ
พี่ต้อยทำคุณูปการให้กับวงการบันเทิงเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงเพลง แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับศิลปะศิลปินนะคะ แล้วก็พี่ต้อยก็ยังทำเรื่องศิลปินอาวุโสด้วยช่วยเหลือศิลปินที่ ไม่มีงานหรือป่วยอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ต้อยเป็นพิธีกรทุกคนน่ะต้องไปเล่นเกม แล้วพี่ต้อยเป็นคนที่ตลกสนุกสนานแต่เขามี part จริงจังที่เขาสามารถที่จะสอนชีวิตเราได้
ก็จะ100 วันแล้วนะคะ ก็ใจหายเหมือนกันที่ว่าแบบว่าจะต้องจากกันจริง ๆ แล้วอะไรเงี้ยค่ะ ประมาณวันที่ 30 เนี่ยค่ะก็จะครบ 100 วันแล้วนะคะ แล้วก็วันที่ 5 ก็จะมีพระราชทานเพลิง นะคะ วันที่ 5 มิถุนาค่ะ ก็หลาย ๆ คนก็ถ้าเกิดเป็นแฟนก็อาจจะมาร่วมงานในวันนั้นได้นะคะ
ดิฉันนั่งอยู่กับทางคุณอาวินัยพันธุลักษณ์นะคะ ศิลปินแห่งชาติค่ะขออนุญาตเรียนถามคุณอานะคะ ได้ร่วมงานกับคุณอาต้อยนะคะ ตั้งแต่วง The Impossible นะคะ รวมระยะเวลา 50 กว่าปี อยากทราบความรู้สึกของคุณอานิดนึงค่ะ
ก็ใจหายเหมือนกันนะครับ แต่ว่าพี่ต้อยก็คง ไปสู่ภพภูมิที่ดี ความรู้สึกก็คือพี่ต้อยยังอยู่ในหัวใจของเราทุกคนนะครับ ฟังเพลงทีไรก็นึกถึงเขาดู คลิปต่างๆเนี่ยก็เหมือนก็ยังมีชีวิตอยู่ พี่ต้อยเป็นคน มี ใจแบบกว้างขวางเป็นแม่น้ำนะครับ เพื่อนฝูงเยอะแล้วก็เขาเอื้ออาทรชอบช่วยเหลือเพื่อนฝูงชอบทำบุญ
ความรู้สึกที่อยากจะบอก คุณอาต้อย ถ้าเกิดว่าคุณอาต้อยเศรษฐาได้ยินอยู่ตอนนี้ค่ะ
อยากบอกว่าพวกเรารักพี่ทุกคนนะครับ ขอให้พี่มีความสุขในภพหน้า ครับ พวกเราก็คงจะได้ ระลึกถึงพี่ตลอดไปครับ
คนดีสังคมดีวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ติดตามคนดีสังคมดีได้ใหม่อังคารหน้า เวลา 14:25 น.ทางททบ 5 สำหรับวันนี้ดิฉันนวินดาบริบูรณ์ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
คนดีสังคมดี